เอาละครับผมการสวัสดีให้ชมท่านให้ต้อนสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมาแจกแรงค์แชมป์นะครับผมเมเนเจอร์ซีซั่นนี้นะครับผมนะสดๆร้อนๆเลยนะฮะจริงๆเนี่ยขึ้นแชมป์ไปประมาณ 3 วันที่แล้วแล้วแหละนะครับผมแต่กำลังแบบปรับแผนให้มันแบบ คงเส้นคงวานะครับผมนะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็คือโปรก็เจอบ่อยนะครับผมนะมันก็เลยแบบทำให้ขึ้นค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมมีการปรับแก้แท็กติกเนาะให้กองหลังเนี่ยมันเข้าแย่งบอลได้ดีขึ้นนะครับผมนะส่วนกองหน้าก็หาช่องได้ดีกว่าเดิมนะครับผมก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์นะผมกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมแผนตอนนี้ก็เป็นแผนต่อบอลเหมือนเดิมนะครับผมนะใช้ได้กับทุกแผนนะฮะ test มาแล้วนะครับผม4-2-2นะครับผมนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ4-2-4นะครับผมนะ4-2-4 4-2-2-2นะครับผมนะ4-3-3 holding 4-3-3 attack นะครับผมนะ4-3-3ธรรมดา4-3-3 defense อะไรพวกนี้เล่นได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ test มาเนี่ยนะครับผมแท็กติกก็เป็นประมาณนี้เนาะความเร็วเนี่ยเป็น2นะครับผมระยะการส่งบอลเป็น1เนาะ แนวคิดการเล่นเนี่ยตรงนี้ปรับเป็นสมดุลนะครับผมนะการคุมตำแหน่งเนาะเป็นอิสระนะครับผมนะตามนี้เลยนะอันนี้คือทางด้านของเกมรุกนะครับผมส่วนบุกนะครับผมนะตรงบุกตรงนี้เนาะก็จะเป็นแนวโน้มการส่งบอลเนี่ยเป็น1นะครับผมนะเปิดบอลเป็น1นะฮะแนวโน้มการยิงปรับเป็น2นะครับผมนะตอนแรกๆเนี่ยถ้าเกิดว่าบอลมันเขี่ยกลับหลังบ่อยๆอันนี้เราปรับเป็น3ไปได้เลยมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับผมนะแนวโน้มการยิงตรงนี้เนี่ยเราต้องดูก่อนว่ารอบนั้นน่ะกองหน้าของเราเนี่ยนะครับผมนะเขี่ยบอลกลับหลังบ่อยขนาดไหนถ้าสมมุติว่ามันถึงระยะที่ต้องยิงแล้วแล้วมันเขี่ยไปให้กองกลางหรือว่ากลางรุกยิงแทนเนี่ยเราปรับเป็น3ไปได้เลยเพราะว่าในแมตช์นั้นอ่ะมันไม่ค่อยยิงแล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็น2เข้าระยะการยิงปุ๊บมันยังยิงนะครับผมนะก็ไม่ต้องไปปรับเพิ่มตรงนี้ก็ยังเป็น2อยู่เหมือนเดิมการคุมตำแหน่งตรงนี้เป็นอิสระนะครับผมนะตามนี้เลยนะทางด้านของการตั้งรับกันบ้างนะผมการตั้งรับตรงนี้นะฮะกดดันเนี่ยเอาเป็น3ไปได้เลยนะครับผมนะระยะห่างเป็น2ความก้าวร้าวเป็น3แล้วก็เป็นคุมพื้นที่แผนนี้เนี่ยกองหลังต้องหาตัววิ่งไวๆหน่อยนะครับผมไม่ต้องมีกองหลังที่มันสูงมากนะเพราะว่ากองหลังที่ตัวสูงใหญ่เนี่ยเวลาพลิกตัวมันค่อนข้างที่จะช้านะครับผมนะผมก็เลยหากองหลังที่เน้น คล่องตัวนะครับผมมีความเร็วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย กองหน้าเนาะเจอทั้งฟานบาเทนฟานบาเทนก็เป็นตัวที่มีความเร็วนะถึงแม้ว่าตัวก่อนๆมันจะดูเทอะทะนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยทั้ง speed ทั้งการจบสกอร์ทั้งการยิงระยะไกลอะไรต่างๆนานาคือมันค่อนข้างจะโหดนะครับผมเพราะฉะนั้นหากองหลังที่เติมเกมสูงแล้วก็พลิกตัวได้เร็วสักตัวหนึ่งก็จะดีนะสูง 180 ต้นๆก็ได้ 170 กว่าก็ได้แล้วแต่นะครับผมนะก็เนี่ยกดดันกับก้าวร้าวเนี่ยเอาเป็น 3 ไปได้เลยระยะห่างเป็น 2 แต่ข้อเสียของแผนนี้นะที่ผมบอกเลยในตำแหน่ง CB นะครับผมหรือว่ากองหลังอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็คือเวลามันเข้าอ่ะมันเข้าพร้อมกัน 2 ตัวนะฮะเซนเตอร์เนี่ยหาตัวที่ไว้วางใจได้สักตัวหนึ่งยืนคุมตำแหน่งนะครับผมยืนคุมเชิงดีๆเลย ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นกดดันกับความก้าวร้าวเป็น 3 ปุ๊บเนี่ย CB ของเราอ่ะมันจะเหลือแค่ตัวเดียวเพราะว่า CB อีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะไปช่วยแบ็คในการบีบคู่ต่อสู้นะครับผมนะสมมติว่า RW หรือ LW ใช่ไหมมันหลุดมาตัวหนึ่งนะครับผมนะมันหลุดมา จากฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะนะฮะ CB ของเราอ่ะกับ RB หรือ LB ของเราอ่ะมันจะเข้าไปประกบพร้อมกัน 2 ตัวนะครับผมนะเข้าไปบีบพร้อมกัน 2 ตัวนะฮะแต่ข้อดีก็คือฝั่งตรงข้ามมันจะเล่นได้ยากจังหวะการเปิดหรือว่าจังหวะการม้วนตัวกลับมาปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะมันจะโดนอีกตัวหนึ่งประกบนะฮะแล้วก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียบอลแต่ข้อเสียนะครับผมนะข้อเสียของมันเลยก็คือสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเลี้ยงหลุดไปปุ๊บแล้วมันเปิดบอลหรือว่าตัดเข้าในไปยิงเองนะครับผมนะม้วนตัวกลับมาปุ๊บแล้วก็ดักไม่โดนนะฮะจิ้มไม่โดนอะไรประมาณนี้คือเขาม้วนกลับมาโดนยิงตายเลยนะครับผมนะเรียบร้อยเลยอันนี้ก็คือข้อเสียนะครับผมนะก็ลองไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีกองหลังที่ไม่ได้แบบโอเวอร์สูงๆนะครับผมนะก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นกดดัน2ก้าวร้าว2ก็พอนะครับนี่ประมาณนี้เนาะแล้วก็แผนนะครับผมนะที่ผมใช้อยู่เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึงก็แล้วกันนะสำหรับแท็กติกนะครับผมนะแท็กติกก็เป็นประมาณนี้เลยนะความเร็วนะครับผมนะเป็น2เนาะระยะการส่งบอลเนี่ยเป็น1นะครับผมแนวคิดการเล่นตรงนี้สมดุลนะแล้วก็คุมตำแหน่งเป็นอิสระนะครับผมส่วนการบุกนะครับผมนะการบุกตรงเนี้ยการส่งบอลเอาเป็น1ก็พอนะครับผมนะแนวโน้มการเปิดบอลก็เอาเป็น1ก็พอแนวโน้มการยิงเอาเป็น2แต่ถ้าเกิดว่ากองหน้าของเรามันไม่ยิงนะครับผมนะมันเขี่ยกลับหลังเมื่อไหร่เราปรับเป็น3เลยนะอันนี้คือปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะต้องเฝ้าหน้าจอไว้ด้วยแล้วก็คุมตำแหน่งตรงนี้เป็นอิสระเนาะส่วนทางด้านของการตั้งรับนะครับผมนะกดดันเนี่ยเอาเป็น3นะครับผมนะระยะห่างเป็น2แล้วก็ก้าวร้าวเป็น3แล้วก็เป็นคุมพื้นที่นะครับผมประมาณนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่ากองหลังของเรามันไม่ได้วิ่งไวมากหรือว่าตัวมันแบบเขาเรียกว่าเป็นตัวเจนเก่าอะโอเวอร์น้อยๆอะไรประมาณนี้ก็เอากดดันกับก้าวร้าวอะกลับมาเป็น2นะถ้าไม่อย่างนั้นอะมันเข้าไปประกบปุ๊บ กองหน้าหรือว่าปีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยหลุดปุ๊บนี่ก็คือหายเลยนะครับผมนะตามไม่ทันนะฮะก็ตามนี้นะครับส่วนตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับผมนะคือ ตำแหน่ง ST ของผมอ่ะมัน113นะครับผมนะส่วนตำแหน่ง มิดฟิลด์นะครับผมหรือว่ากองกลางเนี่ยของผมเป็น112แล้วก็กองหลังของผม110เองนะถามว่าทำไมถึง110ใช่ไหมเพราะว่าผมใช้มาเทอุสนะครับผมนะกองหลังของผมไม่เหลือใครเลยตอนนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมไม่เหลือใครเลย แล้วก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าพวกตัวสำรองหรือว่าอะไรที่มันเป็นกองหลังเลยนะฮะเพราะว่าผมจะรอไปแลกทางด้านของลูซิโอนะฮะแลกลูซิโอกลับมาตอนนี้โคเลอร์คนใช้เยอะมากแนะนำเลยนะโคเลอร์เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าแบก rank เมเนได้ดีสุดๆเลยแล้วก็น้ำมันนะครับผมปกติผมจะเอามายืนตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าตำแหน่ง LB อ่ะผมรอซื้อตัวใหม่อยู่นะครับผมนะรอซื้อตัวใหม่อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเอามาเทอุสมาใช้แก้ขัดก่อนแต่พอเอามาเทอุสมาใช้แก้ขัดปุ๊บเนี่ยโอ้โหกลายเป็นดีเฉยเลยนะครับผมนะงงเหมือนกันนะครับผมขึ้น rank แบบชิวๆเลยอ่ะ rank 2,000 กว่าเนี่ยตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับผมนะแต่ตอนแรกๆอ่ะตั้งใจว่าจะเอาให้ rank อ่ะมันอยู่ประมาณ 200 300นะครับผมนะ rank ประมาณ 200 300แต่ปัจจุบันเนี้ย rank มันขึ้นยากอันนี้ผมบอกเลยนะผมเขาเรียกว่าเล่นมา3วันอ่ะคือกด rank แบบทั้งวันทั้งคืนมา3วันอ่ะมันไปได้เต็มที่เลย 1,500 2,000 ประมาณนี้ 1,500 ถึง 2,000 นะ rank นะมันไปขึ้นกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะก็เลยแท็กติกเนี้ยน่าจะโอเคที่สุดแล้วแหละนะครับผมในตำแหน่งแผงหลังในตำแหน่งกองกลางตัวรุกกองหน้าอะไรของเราประมาณนี้นะครับผมนะส่วนหน้าเป้าตอนเนี้ย คือเปลี่ยนโอไวลานออกแล้วก็มาใช้แจซินโยผมบอกเลยว่าโอไวลานเนี่ยใน rank Manager นะถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่พอขึ้นไปใน rank ระดับสูงๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะผมว่าแกเรตเบลอ่ะดีกว่าอันนี้แบบพูดแบบจากใจจริงเลยนะเพราะว่าผมก็ test มาแล้วทุกตัวแล้วก็รีวิวแล้วทุกตัวแกเรตเบลเนี่ยดีกว่าโอไวลานแบบเห็นได้ชัดเลยนะฮะแล้วก็โดนแม่งยิงบ่อยด้วยส่วนแจซินโยเนี่ยนะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นได้ดีเลยในโหมด Manager นี่คือเล่นดีสุดๆนะครับผมนะแล้วก็เห็นหลายๆคนเนี่ยจับไปเล่นในตำแหน่ง LW เหมือนกันนะครับผมนะแจซินโยเนี่ยจับไปเล่น LW แล้วก็ฝั่งขวาเป็นแกเรตเบลนะฮะหรือว่าฝั่งขวาเป็นซาร่าหรือเมสซี่เนี่ยก็ถือว่าโหดนะครับผมนะโหดเอาเรื่องอยู่แต่ว่าอองลีเนี่ยนะครับผมนะอองลีเนี่ยถามว่าเก่งไหมเก่งแต่ถ้าเปรียบเทียบกับทางด้านของพาเวลเนตเวดหรือว่าเป็นเอ็มบัปเป้ผมบอกเลยว่าเนตเวดยิงดีกว่าพาเวลเนตเวดเนี่ยยิงดีกว่าอองลีแต่ถามว่าอองลีเนี่ยเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ในโหมด Manager เนี่ยถ้าเกิดว่าจะจบสกอร์จริงๆนะไอตัวดัน rank จริงๆที่แบบจบสกอร์โหดๆเลยนะก็จะมีทางด้านของโยฮันคัพนะครับผมรุดกุลลิตซีดานเจซินโยแล้วก็ดันกิสเนี่ยมีประมาณ5ตัวเนี้ยที่ยิงดีส่วนอองลีเนี่ยจะเป็นตัวที่แบบเปิดให้เพื่อนมากกว่าตัดเข้าในมากกว่าแต่ถามว่ามันยิงไหมมันยิงนะมันมีจังหวะที่ยิงแต่ส่วนมากไอตัวที่ดัน rank อ่ะไอตัวที่จบสกอร์จะเป็นพวกเนี่ยแจซินโยเนี่ยตัวแบกชั้นดีเลยแล้วก็จะมีโยฮันคัพเนี่ยแบกชั้นดีแล้วก็เคนนี่ดันกิส3ตัวเนี้ยแบกดีส่วนซีดานกับกุลิตเนี่ยก็คือจากระยะไกลนะครับผมนะระยะไกลเนี่ยก็คือยิงโหดยิงดีเหมือนกันส่วนโลธามาเทอุสเนี่ยนะครับผมนะพอจับมาเล่นแผนที่มันใช้ความกดดันสูงๆเนี่ยมาเทอุสมันเป็นตัวที่เติมเกมสูงอยู่แล้วผมว่าคานาวาโร่ถ้าเข้ามาคานาวาโร่เล่นได้นะครับผมนะเพราะว่าแผนเปิดบอลตอนนี้เนี่ยก็คือ มันโขกวืดอะท่านผู้ชมนึกออกไหมคือจังหวะการโขกทำประตูเนี่ยหวังจากลูกโหม่งเนี่ยสมมุติว่า 100% อะหวังมันได้ประมาณ 10% อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้โหม่งออกซ้ายมั่งขวามั่งคือมึงอยู่หน้าโกแท้ๆจังหวะคือมันควรจะโหม่งเข้าอ่ะมันกระโดดปุ๊บต่อให้แบบกองหน้าเราตัวสูงๆเลยนะพวกเป็นทางด้านของสูง 180 ขึ้นนะครับผมจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่เถอะกองหน้าที่แบบจบสกอร์ได้โหดๆเนี่ยลูกโหม่งกลางอากาศอะไรต่างๆนานาต่อให้เป็นตอเลสก็เหมือนกันนะปัจจุบันนี้นะตอเลสไอตัวกิจฮาโลวีนอ่ะกิจทีออทีสอะไรวะเฮ้ยกิจแผ่นเพลงขออภัยนะฮะการ์ดมันคล้ายๆกันกิจแผ่นเพลงนะกิจพิสบีดนะครับผมนะตอเลสยังโหม่งไม่เข้าเลยคนดูขนาดมีลูกโหม่งทรงพลังอ่ะตอนนี้คือจังหวะการโหม่งมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกองหลังผมว่าสูง 180อ่ะได้ละนะครับผมนะ175 178 180 ได้เลยเพราะว่ากองหน้าตอนนี้ลูกกลางอากาศในโหมด Manager ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะแต่อันนี้คือผมพูดตามการที่แบบเล่นแรงมานะฮะตามความเป็นจริงเลยแล้วก็คนอื่นจะพูดยังไงอันนี้ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับผมเวลาผมจัดอันดับอะไรผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วอันนี้ผมพูดตามความจริงเลยว่า จังหวะควรจะโหม่งเข้าอ่ะจ่อหน้าโกอ่ะมึงโหม่งออกข้างเหมือนเสามันมีแม่เหล็กอ่ะนึกออกว่าข้างเสาอ่ะข้างนอกเสานะมันมีแม่เหล็กอยู่แล้วมันก็แบบวืดซ้ายมั่งวืดขวามั่งจังหวะการพลิกตัวยิงอะไรต่างๆนานาคือแบบมันเฉียดเสาไปเฉียดเสามาเพราะฉะนั้นผมว่าหากองหลังที่มันแบบพลิกตัวเร็วๆแล้วก็มีความเร็วหน่อยก็จะดีนะครับผมก็เลยใช้เป็นแผนนี้นะฮะแล้วก็ทางด้านของแผนเนาะแผนก็อย่างที่บอกไปใช้ได้หมดเลยนะครับผมนะ 4-3-3 Attack นะฮะเนี่ย 4-2-3-1 Narrow เป็นแผนเปิดบอลแผนต่อบอลอะไรประมาณนี้นะเล่นได้หมดเลยนะเนี่ย 4-1-2-1-2 Narrow เนี่ยเล่นได้เนี่ย 4-2-2-2 แผนเนี้ยเล่นได้อันนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่นิยมด้วยปัจจุบันนี้นะเป็นที่นิยมด้วยนะฮะเขาเอาทางด้านของคุลิตกับทางด้านของ มัทอุสเนาะมายืนคู่กันแล้วข้างหน้านี้ก็บางครั้งบางทีก็เห็นพวกเควินเดอะบอยมั่งนะครับผมนะเห็นตัวอื่นๆมั่งเนี่ยเอามายืนเนี่ยโยฮันคัพอะไรประมาณเนี้ยนะฮะโยฮันคัพเนี่ยมายืนแล้วก็ศูนย์หน้าตอนเนี้ยที่แบบตึงๆเลยนะเท่าที่เจอมาก็จะเป็น R9 คู่ฟานบาเทนนะครับผมนะ R9 คู่ฟานบาเทนเนี่ยยืนอยู่แล้วก็ตรง CAM เนี่ยบางครั้งบางทีก็เห็นเขาใช้เป็นอองลีนะฮะใช้เป็นอองลียืน CAM แต่ over มันจะลดลงเยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็ส่วนซีดานตรงเนี้ยก็เปลี่ยนเป็นทางด้านของโยฮันคัพนะครับผมนะโยฮันคัพมายืนแล้วก็เนี่ยไอเนี้ยก็เป็นกุลลิตมัทเทอุสเนี่ยแหละผมว่าตึงสุดละบางครั้งบางทีก็เป็น เอาอองลีออกแล้วก็เป็นเควินเดอะบอยนะครับผมนะตามนี้เลยส่วนกองหลังเนี่ยก็คือใช้ได้นะครับผมนะแล้วแต่เพื่อนๆเลยอยากจะใช้ตัวไหนก็ใช้ไปนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็พวกลูซิโอพวกอะไรนั่นแหละก็ตึงสุดละเนี่ย4-3-3เนี่ยใช้ได้นะฮะเนี่ยแผนนี้ใช้ได้ แล้วก็อีกแผนหนึ่งนะครับผมนะเนี่ย4-3-3 holding นะครับผมนะ4-3-3 defense อย่างที่ผมบอกไปเนาะเนี่ยใช้ได้นะ4-4-2 holding เนี่ยก็เล่นได้นะ4-4-2 holding นี่ก็เล่นได้แต่ไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่เขาจะมาเล่นเป็นแผนนี้กันมากกว่า 4-2-2-2 มากกว่าอันนี้มันรู้สึกว่าเข้าบอลได้ดีกว่าอันนี้มันฉีกออกปีกมากเกินนะครับผมนะมันฉีกแบบเล่นริมเส้นมากเกินแต่ถ้าเป็น CAM เนี่ยมันตัดเข้าในมาช่วยได้แผนนี้มันก็เลยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะฮะแล้วก็4-3 นะฮะ4-3-1-2 นี่ก็เล่นได้คล้ายๆ 4-4-1-2-1-2 holding อ่ะนะฮะคล้ายๆกันแต่อันนี้มันเป็น CM 3 ตัวนะครับผมนะ AT 2 ตัว CAM 1ตัวนะครับผมนะเนี่ยเล่นได้แล้วก็4-2-4อันเนี้ยแผนรองผมใช้อยู่ เนี่ยประมาณเนี้ยเล่นได้นะครับผมนะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะอันนี้ดีไม่ดียังไงอันนี้ผมก็กราบขอประทานอภัยด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยผม ให้แบบเขาเรียกว่าอะไรพี่ดูทีมให้หน่อยอะไรประมาณเนี้ยทีมผมแม่งเล่นแล้วรีแล้วรีอีกรี rank ก็แล้วอะไรก็แล้วมันไม่ขึ้นเลยอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยบอกว่าเออส่งทีมมาให้ดูหน่อยนะครับผมนะเขาก็ส่งทีมมาให้ดูสรุปแล้ว over 111อย่างนี้กองหน้าของเขาอ่ะของคนอื่นอ่ะฝั่งตรงข้ามมาใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกมาโกฟานบัตเทนอย่างเงี้ยนะครับผมนะ RW นี่เป็นพวกเจซินโยมั่งซาร่าเมสซี่มั่งมีเรื่องของโอไวลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะ LW ของเขาก็เป็นพวกฟองลิเบอรี่อองลีอะไรเงี้ยส่วนของคนที่ส่งมาเป็นตัวนักเตะ gen เก่าอ่ะคนดูเป็นนักเตะแบบ over 111เม็ดแดงอย่างเงี้ยมันจะไปขึ้นได้ยังไงถูกไหมขนาดคนแบบติด top พันอ่ะเขายังโอ้โหสุลต่านไม่ยังขึ้นยากเลยของคนดูที่ส่งมา over ยังนิดเดียวอยู่เลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูสภาพรวมของทีมด้วยนะครับผมนะแท็กติกอะถามว่ามีส่วนไหมมันมีส่วนอยู่แล้วแหละแต่อีกส่วนหนึ่งที่มันสำคัญเลยก็คือ over นะฮะ manager นี่ over สำคัญมากแล้วก็การ train นักเตะนะครับผมนะของผมเนี่ยก็เนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมเม็ดแดงมีอยู่ประมาณ4ตัวนะนี่ดันกิสเนี่ยมาเทอุสโคเลอร์บุฟฟอนเนี้ยมี4ตัวที่เหลือก็เป็นเม็ดส้มพยายาม train ให้มันตันให้มันได้เยอะที่สุดอะแล้วก็ over ก็ดันให้ได้สูงที่สุดเพราะว่า manager over ค่อนข้างจะมีผลเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะใครเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะฮะผมก็มีแท็กติกเนาะของซีซั่นนั้นๆมาแจกตลอดยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมใครใช้ดีแล้วไม่ดียังไงก็ คอมเมนต์บอกด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะก็จะได้เอาไป test หลายๆทีมเนาะมันเล่นได้ไม่ได้ยังไงมีจุดบกพร่องยังไงก็จะได้เอามาปรับปรุงแก้ไขกันนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม